ในวันพรุ่งนี้นะฮะท่านนายกรัฐมนตรีก็จะเป็นประธานนะครับในพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณนะครับเพื่อเป็นข้าราชการที่ดีของและก็เป็นพลังของแผ่นดินนะครับในวโรกาสนะครับพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาเจ็ดรอบห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ที่ทำเนียบรัฐบาลนะครับแล้วก็ท่านก็จะเดินทางไปราชการที่จังหวัดสงขลาในช่วงบ่ายนะครับโดยพิธีช่วงเช้าเนี่ยนะฮะ เจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีถึง แปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับก็จะมีขึ้นที่ตึกสันติสันติไมตรีทำเนียบรัฐบาลนะฮะท่านนายกจะเป็นประธานพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณเพื่อเป็นข้าราชการที่ดีและพลังของแผ่นดินนะครับ แล้วก็ท่านนายกก็จะจุดเทียนชัยกล่าวคำถวายพระพรชัยมงคลกล่าวคำนำถวายสัตย์ปฏิญาณนะครับผู้เข้าร่วมพิธีก็ประกอบไปด้วยคณะรัฐมนตรีผู้นำเหล่าทัพนะครับผู้บริหารภาคราชการข้าราชการเจ้าหน้าที่ของรัฐพนักงานรัฐวิสาหกิจนะครับซึ่งก็จะมีการถ่ายทอดสดทางสถานีโทรทัศน์แห่งประเทศไทยช่องสิบเอ็ดนะครับตลอดพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณนะครับนี่นะฮะแล้วช่วงบ่ายท่านก็จะเดินทางไปนะครับร่วมโครงการห้าธันวารวมพลังคนไทยรวมหัวใจถวายพระพรชัยมงคลของจังหวัดสงขลานะครับที่บริเวณหอนาฬิกาอำเภอหาดใหญ่นะครับ
เอา